อืม
ขยับมาเพ่ก็ได้แล้ว
เอาไปไปน้องเอาปอกออกไป
เนี่ยเนี่ยอยู่หันได้ยินอยู่
กล้องนั่นน่ะตัว
โอ้
อืม
ที่เฮาที่เฮาเห็นในภาพเขียวๆนั่นน่ะมันเป็นแบบเด้
อ๋
เออนั่น
พระองค์พระองค์จริงๆเป็นแก้ว
อ อ๋อ
โอ้ก็เจ้าก็นึกว่าเปิ่นไปท้าแก้วเหมือนกัน
เห็น ที่ ที่เห็นว่าที่เป็นแก้วที่เป็นออกสีชมพูแน่นั่นน่ะ
เจ้าเจ้า
เอออันที่แรกๆที่เขาจำลองแบบน่ะคือสีเขียวๆนั่นน่ะเป็นแบบมัน
อ๋อ อ๋อ
เออ
อืม
จริงๆถ้าแล้วเป็นองค์ก็คือเป็นแก้ว
อ๋อ
เป็นแก้วใส
อ๋อ อ่านเขียวเขียว
เนาะ
อืม นี่นะ นี่นะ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 
อ๋
เออองค์ที่
อ๋อ
อัน
ออกในเฟ
อแม่นแม่นแม่น
นี้
ซน่ะองค์ที่ออกใน
แม่นแม่น
อันนี้เด้อ
เฟซ
เจ้า
เฮาที่เฮาเข้าใจนั่นคิดว่าเป็นแก้วเขียวๆ
เจ้าแม่นอะ
เออที่เขาออกอัน
อัน อันนี้บ่อน้ำบาดาลนะใส่ก็
อันนี้เป็น
อ๋อใส่กันเนาะใส่กัน
ไปใส่รวมให้หน่อยไป
แก้วนี้
เออถ้ามันเป็นแบงค์พันนั่นไงล่ะ
หมด
นี่
เออ
จะรวม
ของเปิ้น
ใส่ต่างหากก็ได้อ๋ออันนั้น
กันเพ่
ตัวใดก็ได้นะมาใส่กันนะ
นั่นนั่น นี่ สร้างนั่นเนี่ย สร้างพระแก้วแล้วก็อันนั้นบัวบาดาลเอาต่างหากก็ได้
ทุกอย่างในนี่ทั้งซื้อที่ดิน
ไอ้น้องอันนี้เกือบบ่อบาดาล
ต้นไม้ขุดบ่อบาดาลทำถนนสร้างพระแก้ว
เนี่ย
อ๋อรวมกันเลย
รวมกันเลยนี่
อ๋อรวมกันเลยรวมแล้ว
อ๋อรวมแล้ว
สิสิเป็นหนึ่งเดียวไปเลยเอาเอาใส่ไปโลด
อันนั้น อ๋อใส่ทีเดียวไปเลยน้อง
อ๋อใส่แล้วนะ
ไปเลย
ต้องแยก
เออ
บ่บ่ต้องว่าแยกก็ได้ดอก
เป็นพานเงินพานทองหมดเลยนะ
บ่มีปี
ถ้าถ้าหลวงพ่อสิร่วมใส่กันเบิดเลยในมื้อนั้น
ที่จะเอาจะได้
ค่ะ
เฮาสิ
ก็พาน
มื้อ สิบห้าค่ำเดือนเจ็ดเฮาสิร่วมอุทิศทั้งเบิด
สิบห้า
หมายถึงว่าผลทานบุญกุศลกรรมดี ที่
เอาไปก่อน
ท่านทั้งหลายได้กระทำมาแล้วตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ย
อ๋อ
ขอผลทานบุญกุศลกรรมดีนั้นจงถึงแด่มารดาบิดาของท่านทั้งหลายเห็นบ่ล่ะ
อ๋อ
เนี่ยเฮาสิเฮาสิมื้อนั้นเฮาสิเน้นให้กับเฉพาะมารดาบิดา
อืม
ต่อกันเลย
ยามมื้อเช้าสิเป็นมารดาบิดา
แล้วจะ
เออแล้วเฮาก็เพิ่งเพิ่งมีการแสดงธรรมหรือสวดมนต์นั่นแหละ ตอนเย็นเฮาก็ทำวัตรอุทิศ สรรพสัตว์อีกที่หนึ่ง นั่นนะเฮาสิเฮ็ดแบบนั้น
อืม
ก็เลยว่าบ่ต้องแยกก็ใส่นำกันเลย
ยกใส่หัวล่ะ
รวมนำกันเลย
ใส่หมวกรวมรวมไปกันเลย
จบละจบละโอ้
เติมไหมน้องเลย วันนี้มาถวายทองด้วย
เอาตั้งจิตอธิษฐานให้ด้วย
เออเออ
เออ
สาธุสาธุ
อ่ะ ตั้งจิตอธิษฐาน อันนี้ของหมู่บ้านห้วยเดือ
อืม
หมู่ละอ่อน
อืม มันหลุดมาลามเลย
นี่ของใครนะ
เฮาได้แบบมาแล้วบัดนี้เดี๋ยวหลวงตามาอยู่ทางเพิ่นก็พาสร้างดอก
เพราะว่าถ้าที่วันที่สร้างไม่ได้มาค่ะก็เลยมาทำก่อน
ไม่ได้มา
เออ
ดูจากเพจนะคะเนี่ยเพิ่งได้เดือนเดียวที่เดินทางวัน
ตั้งตั้งจิตตั้งใจตั้งเจตนาไว้โลดว่าเฮาสิสร้างเพื่ออุทิศบุญให้มารดาบิดา
อื
แล้วนอกนั้นหลวงพ่อเรียกว่าส่งบุญมารดาบิดาญาติทั้งหมดเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมดตลอดทั้งสองส่วนทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณทุกหมู่เหล่าบรรดามีจังซี่หลวงพ่อทั้งวัดนี่พากันเฮ็ดเป็นประจำทุกมื้ออยู่แล้วคือเวลาเฮาทำวัตรเย็น
เออส่งคนมา
อัน
อาจจะเสียงเบาแน่อันที่ว่าเพราะว่าหลวงพ่อเว้าอยู่ผู้เดียว
หลวงพ่อ
เออ
อันพี่ชายสามีที่ตายไปแล้วเขาเขาสามีทำบุญให้เขาอ่ะทำบุญอันถวายเงินสร้างพระพุทธรูปองค์จักรพรรดิ
เออเออ
กับพี่สาว
อืม
มีสองคนที่ตายไปแล้วนะคะ
อืม เออ
ก็รวมทำบุญ
ทุกอย่างที่มีชื่อในหันนั่นบ่
แม่
แม่นค่ะ
เออนั่นแหละหลวงพ่อ
แม่น
แม่น
แม่นนั่นแหละหลวงพ่อที่เอาซ่องมันน่ะเป็นนั่งทับไว้ดอกแต่ละมือ
อ๋อ
อ๋อ
หลวงพ่อ
ไปนั่งทับไว้น่ะ
มันก็ไปของมันเองดอกก็ใจของเฮานั่นน่ะใจของเฮาหรือว่าบุคคลผู้ว่าจะทำบุญอุทิศหา
เจ้า
อ๋อหาใครได้หมดเลยเหรอ
คนนั้นคนนั้นคนนั้น ไปได้หมด
อื
โอ้สาธุ
ม ก็
อ่านี่สองคนนี่
พระเฮานั่นแหละ
สองสองคน
ถ้าไม่ได้เขียนชื่อก็อธิษฐานได้ใช่ไหม
อธิษฐานได้บ่ต้องเขียนก็ได้แต่ผู้ที่เขียนมาแล้วก็คือเขียนมาหลวง
อ๋อ
เขียนเขียนมาแล้วค่ะหลวงพ่อ
พ่อก็ไปนั่งทับไว้ซื่อๆนี่แหละ
เขียนมาแล้วเหรอไปหัดพูดตั้งแต่เมื่อไหร่
เออหลวงพ่อก็เอาไปนั่งทับไปนั่น
บางทีถ้าฟังธรรมะที่หลวงพ่อเทศน์ที่ว่าในเพจอ่ะ
อืม
เออ
บางคำก็ไม่รู้
ไม่รู้เรื่องค่ะ
ไม่รู้ฟังก็
คำด่าไม่ค่อยรู้เรื่องดอกคำด่า
อนุโมทนา
ไม่รู้เดี๋ยวเออ
อะไรปล่อยเนี่ย
อนุโมทนา
อืมแม่บอกแม่
ถวายหลวงพ่อ
อ่าถวายทองก่อนแล้วถวายเงินพร้อมกันเลยก็ได้
เขาจึงไปกดเอาในอันที่เขาถ่ายทอดสดแม่นบ่ถ่ายรูปก็ไปกดแต่ถ่ายก็ถ่ายที่
บ่ไทยก็
อ๋อค่ะ
บ่ถ่ายก็ได้ก็ไปกดเอาในหันก็ได้
เจ้า
มา
จ้ะ
เจ้า
ตัวใด
เออเจ้า
เจ้าก็เจ้าโลดเจ้าก็เข้าใจอยู่
เออเจอ
อะไร
สา
เจ้าก็เข้าใจอยู่ดอก
อันนี้อัน
เจ้าเจ้า
นี่ถวายไปส่วนตัวหลวงพ่อนะ
มีส่วนตัวแยก
ส่วนตัว
อืม
อันนี้ถวายสงฆ์ถวายพระอันนี้กับข้าวสงฆ์อันวันที่ยี่สิบเจ็ดถวาย
สาธุแม่นบ่ได้มาร่วมนำในมื้อนั้น
บ่มาบ่ได้มา
เอ้า
ไม่ได้มาค่ะ
แม่โฆษณา
อูไทยนะอูไทย
บ่ก็บ่เว้าโลด
เออเว้าเหนือเลยน้องมันเว้าเหนือเลย
มันมันคล้ายๆกันล่ะภาษา
อ๋อ
เออ
เหนือกับภาษาลาวเฮานั่นน่ะ
บ่ได้มาเจ้าอยู่ไก่เจ้า
อันนี้ผ้าขาวนะหลวงพ่ออันมันเปียกน้อยๆนึง
เออบ่
มาฝนตกหำ
เออบ่เป็นหยัง
ผ้า
เจ้า
ดอกมันแห้งได้อยู่ดอก
ขาว
เออ
เออ
จังว่าแม่นบ่มานำในมื้อนั้นเฮาตั้งใจอุทิศสิบห้าค่ำเดือนเจ็ดแม่นบ่ล่ะ
เจ้า ยังค่ะ
เออนั่นแหละ
ห้าค่ำเดือนเจ็ด
หลวงพ่อสินำหลวงพ่อจะนำอุทิศอยู่แล้วกับหมู่คณะสงฆ์สงฆ์เฮานั่นมีอยู่เจ็ดสิบพุ่นล่ะ
เดือนมิถุนา
เจ้า
พระเฮาน่ะ มีเจ็ด เจ็ดสิบแล้วแต่ว่าเขาสิเข้ามาร่วมกันเดี๋ยวนี้ก็ยังห้าสิบ ไปธุดงค์อีกว่าอันมาตั้งหลาย
โอ้
หกเจ็ดสิบเจ็ดสิบองค์พุ่นล่ะ
โอ้
อันที่ฝากฝากเงินเข้าบัญชีนั่น
เหมือนเหมือนกัน
ได้ได้เหมือนกันนะคะ
รวบหลวงพ่อสิรวบทั้งเบิดเลย
อ๋อ
เพราะว่าทุกวันทุกวันเนี่ย หลวงพ่อสิอธิษฐานอ่า คำว่าสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิการิยะตถาคโตสิทธิเตโชเปโชนิจังสิทธิระโพนิรันตังสัพพะกัมมังภวันตุเต ขอผลทานบุญกุศลกรรมดีที่ท่านทั้งหลายเหล่าใด คนหลายเฮาเลยต้องว่าท่านทั้งหลายเหล่าใด ที่ได้กระทำมาแล้วตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันณขณะนี้ ขอผลทานบุญกุศลกรรมดีของท่านจงถึงแด่มารดาบิดาของท่านญาติของท่านเจ้ากรรมนายเวรของท่าน
อ๋อ
ตลอดทั้งสรรพสัตว์ทั้งหลายทุกหมู่เหล่าบรรดาหมู่ขอท่านทั้งหลายจงได้รับส่วน บุญนี้และจงมีความสุขเถิดแค่นี้หลวงพ่อสิพานำว่านั่นนี่
เจ้า
ว่าแบบนี้ว่าทุกมื้อ
เจ้า
อ๋อ
ทุกมื้อหลังจาก ทำวัด ก่อนทำวัดและหลังทำวัด
อ๋อ อ๋อ
ประมาณนี้เฮ็ดจังซี่ตลอด จังว่าบ่ต้องย้านดอกว่ามันบ่ฮอด <laughs> แล้วมื้อนั้นก็สิเป็น มื้อรวมใหญ่อีกที่หนึ่ง ที่หนึ่ง ให้ทุกคนเวลาเฮาสมมุติว่าเฮาสิทำบุญถึงผู้นั้นคนนั้นคนนั้นเฮาจื่อชื่อเขาเฮาจำหน้าเขา
อ๋อ
เห็นบ่เออสมมุติว่าเฮาโอนมาห้าบาทสิบบาท ขอบุญนี้จงถึงแด่นายนั่นนายนี้จังซี่เออว่าแต่มันเข้าบัญชีหลวงพ่อมันก็มันก็ไปของมัน มันก็ไปของมันตามที่เฮาตั้งเจตนาเอาไว้นั่นแหละ
อ๋อ
อันนี้ต่างหาก ว่าบ่ได้พาเฮ็ดแบบพิธียากๆเฮ็ดพิธีง่ายๆ ก็หลายๆอย่างที่เห็นเองที่เป็นมา ที่เฮาเห็น ว่า เอาส่วนบุญของผู้นั้นผู้นี้ก็ว่าไป บอกกับว่ากับเขาเพิ่นละว่าโอ้ยจำไผบ่ได้มันหลายโพด คือ ผู้นี้ผู้นี้ก็เน้นชื่อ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 หรือรวม มันก็เป็นของใครของมันอยู่แล้วเขาก็รับรู้ของเขาเองดอก
รวมเบิด เจ้า เจ้า
เจ้าเจ้า
แต่เขาบ่จักมันหลาย
เจ้า
มันเป็นโกด
เป็นโกรธ
ขนาดนั้น
ตะกี้ที่ที่ร่วมทำบุญอ่ะ
อันนี้
รวมแล้ว
และ
ที่นำ นำ
รวมแล้ว
ทำแล้ว
และ
ดีละ
ทำทุกคนแล้ว
อืมทำทุกคนเลย
ทุกคนไปที่นี่ ฝึก จับลมหายใจหรือว่าจับจุดอุณาโลมเป็นหรือยัง
จะมาเดี๋ยวนี้พวกโยมจะมาขอ
ยังไม่แก่ยังไม่แก่
จะมาปฏิบัติธรรมเคยเจ้า
ขอปฏิบัติธรรมฝึกกรรมฐานฝึกฝึกลม
เออ เออแล้วตอนนี้เฮาพัก เฮาเฮาสิพักอยู่นี่บ่นี่
เจ้าห้า
ห้าคืนห้าคืน
ขอขอ
ขอ
ห้าคืนเออ
ปฏิบัติสักห้าคืนนะเจ้า
เจ้าขอปฏิบัติสักห้าคืน
เออเออได้ได้นั่นแหละดีแล้วดีแล้ว นึกว่าสิฟ้าวรีบกลับถ้าฟ้าวรีบกลับ
อืมจะมา
สิบังคับให้เป็นเดี๋ยวนี้ถ้าเป็นเดี๋ยว
ตั้งตั้ง
<laughs>
เดี๋ยวเป็นได้
ตั้งใจตั้งใจค่ะตั้งใจแน่
เออ อืม
ตั้งใจ
แต่ละ ชูใส่สาร
ก็ดี
อูไทยกันเลย
ก็ดี
ตั้งใจมาเลยหลวงพ่อ
คือว่าเฮาถ้าเฮาทำเป็นแล้ว
เจ้า
เฮาทำเป็นแล้วเนี่ยเฮาจับจับลมจับอุณาโลมได้แล้วเฮาทำจิตนิ่งๆว่างๆเฮาสิรับรู้ได้ดอกว่าไผได้บุญไผบ่ได้บุญ
แล้วมา อืม
อ๋อ
มันสิเข้ามาในภาพเฮาเอง
อ๋อ
เออจังว่าอยากให้ทุกคนนั่นพิสูจน์ด้วยตัวเอง
เจ้า
โดยวิธีที่หลวงพ่อสิแนะ
อ๋อ
สุดๆแม่นแม่นเฮาบ่ได้มาในมื้องานก็ช่าง
บางครั้งเราก็เข้าใจ
เจ้า
บางครั้งเราก็เข้าใจ
อืมเฮานั่งนิ่งๆรู้ลมเข้ารู้ลมออก
อ๋อ
แล้วว่าขนลุกทั่วตัวหรืออิหยังที่มัน
อ๋อ
จุกอกเข้าคอหรือแน่นหน้าอกหรือไห้ฮ้องออกมานั่นน่ะหมายถึงว่าเขาได้รับส่วนบุญแล้วเขาสนองกลับ
อืม โอ้ขนลุกเลย
สมมุติว่าเป็นพ่อเป็นแม่เนาะพ่อแม่มากอดเฮาหรือลูบหัว
อ๋อ
เฮาสิได้รับความรู้สึกว่าเป็นขนลุกปลื้มน้ำตาไหลนี่นะ
อืมเหมือนอย่างฉลาดมันบอกว่าดี
ลักษณะนั้นนี่เอิ้นว่าเขาเจ้า บอกว่าได้ละเด้อขอบคุณเด้อแบบนั้นแบบนี้นั่นนะลักษณะนั้น
อืม
แบบนั้นคือว่าทุกคนเวลานั้นอย่าเพิ่งสงสัยหยังเวลาไปฝึกกับเขาเจ้านะเฮ็ดไปนำโลดเดี๋ยวเดี๋ยวมันสิค่อยเป็นไปเอาเองดอก
เจ้า เจ้า
บ่ได้ยากดอกทั้งเบิดนี่แม่นเบิดนี่เพิ่น
เจ้า
แม่น
ครับ
ข้าวสาร
มีนำสองกระสอบ
เออเอาข้าวสารไปพุ่นอยู่แล้ว
ก็ แล้วก็ครับ
เจ้าและอาหาร
เก้าอี้ก็เอาไว้นี่แหละเพื่ออัน
เก้าอี้ครับ
อาหารอาหาร
คนอันคน
อาหารอาหารเปียกอยู่ในตู้เย็น
เข้าครัวเลย
เจ้า
นี่
พวกโต๊ะเก้าอี้นี่ก็ไว้สำหรับคนพวกคนแก่คนที่นั่งบ่ได้คนป่วย
ครับครับครับ ครับผม
พอดีแล้วมันนั่งขาบ
คนได้นั่ง
มีมีมีหาตัว
เออ
มีหาตัวพอดีเอาหาตัวเลย
เออเอาหาตัวรถ
ก็
เขาเขาพาไปห้องพักหรือยัง
สนิท
ยังเจ้า
ยัง
เออพาไปห้องพักก่อนไป
ครับผม
เจ้า
ครับผม
เจ้า
ไปห้องพักก่อน
อ๋อ
เพื่อสิได้อาบน้ำอาบนั่นนี่ได้พักได้ผ่อนไหม
ครับ ครับยังไม่ได้นอนนะครับขับรถตรงมายาวเลยครับ
ไป เออ แมนอยู่ดอกเพื่อได้ผู้ขับรถ
แม่นะเจ้ามาตั้งแต่เมื่อวานเก้าโมงจนถึงวันเนี้ยเจ้า
มันจะได้นอน เมื่อย เออเอาไปเนื้อเดี๋ยวนี้สิให้เพิ่นเก็บดอกอันนี้เอาไว้แล้ว
เออบ่ต้องเก็บ
เก็บเลย
อืม
ต้องเก็บน้องโทรศัพท์น้องโทรศัพท์
สมชายได้สันพาไป
น้อง
เอานี่เก็บเข้าครัวซะมาไหมแฟนใส่ในกองเขาผ้ายอมเฮ็ดผ้าจีวรหน่อยให้เณรนะ
ที่ซื้อรถไปซื้ออะไร ตรงที่ ร้อยสิบลัง ตรงที่ของมัน
ต้องขึ้นแล้ว
ดอยบนดอยอยู่
โรงเรียนเปิดโรงเรียนเมื่อไหร่
วันจันทร์จันทร์ ไม่อย่างนี้อย่างนี้
ไม่รู้ตั้งแต่นักเรียนอย่างที่ไม่รู้เรื่องโอ้ <laughs> แล้วพี่อ้ำเดี๋ยวเปิดโรงเรียนเมื่อไหร่
พร้อมกันกัน
พร้อมกันเดียวกัน
โรงเรียนเดียวกันครับ
<laughs>
อืม ติดกูน้ำตอนนี้ เอาโทรศัพท์โอ้ยเนาะ